คราวนี้นะคะตามสัญญาว่าจะสอบบัญชีต้องสอบวิชาอะไรบ้าง มีคุณสมบัติยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลย นายร้อยบัญชีนะคะ จะรับวุฒิปริญญาตรีทางบัญชีหรือทางพาณิชยศาสตร์ การทำงานอันนี้นะ ตำแหน่งเวลาไปทำงานนะคะ นายร้อยบัญชี ตำแหน่งจะไปทำงานทางด้านบัญชี จะอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่จะเป็นทำงานบัญชีอยู่ที่รอบนั้นๆ รอบล่าสุดที่กำลังจะเปิดรับ รับจำนวน ยี่สิบ อัตรานะคะ ที่เป็นนายร้อยบัญชี วุฒิทางบัญชีหรือทางพาณิชยศาสตร์ เหมือนเมื่อกี้ที่น้องบอกการเงินน่ะ ก็เป็นทางพาณิชยศาสตร์ แต่พี่ปูไม่แน่ใจว่ามันมีสาขาอะไรบ้าง เพราะมันมีเยอะ แต่การเงิน การธนาคารอะไรอย่างเงี้ย ได้แน่นอน บัญชีอ่ะได้แน่นอน แต่วุฒิอื่นๆ เดี๋ยวเราต้องไปดู แล้วก็ไปเทียบกับกพอีกครั้งนะ ว่าของเราออกมายังไง แต่ถ้าของเราเป็นทางพาณิชยศาสตร์สามารถสมัครได้นะคะ แต่มีอะไรบ้างอันนี้พี่ปูไม่แน่ใจนะ ที่เป็นทางพาณิชย์นะคะ แต่ที่น้องบอกมาที่ว่าเป็นการเงินอ่ะ อันนั้นสมัครได้แน่ การสอบจะเป็นข้อสอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อเหมือนอย่างอื่น สอบบัญชีอันนี้จะมีเกณฑ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้พี่ปูอ้างอิงเมื่อปี หกสอง นะคะ อันใหม่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้จากนี้นะ แต่อันเก่าตามนี้เลย มีเกณฑ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นภาคกอไก่ค่ะ ห้าสิบ คะแนน วิชาทั่วไป ยี่สิบห้า คะแนน วิชาภาษาไทย ยี่สิบห้า คะแนน และภาคขอจะมีวิชาหลักการบัญชีทั่วไป อันนี้ ยี่สิบห้า คะแนน หลักการและนโยบายบัญชีสำหรับหน่วยงานทางภาครัฐฉบับที่สอง ยี่สิบ คะแนน มาตรฐานการบัญชีทางภาครัฐ ยี่สิบ คะแนน ภาษาอังกฤษค่ะ ยี่สิบ คะแนน และวิชาสุดท้ายก็คือพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีอีก สิบห้า คะแนน รวมแล้วภาคขอไข่ หนึ่งร้อย คะแนน กอไก่ ห้าสิบ คะแนน รวมเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน เราจะแบ่งหมวดนะ ว่าต้องผ่านเกณฑ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองหมวดนะคะ อย่างเช่น กอไก่ ห้าสิบ คะแนน น้องต้องได้สองวิชารวมกัน สามสิบหก เนาะ สามสิบหก อย่างน้อย ประมาณนี้ แล้ว หนึ่งร้อย คะแนน อย่างเงี้ย น้องก็ต้องได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบ อยู่ที่ สามสิบ คะแนนเนาะ แต่ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อย นะคะ จะอยู่ที่ หกสิบ คะแนน รวมแล้วอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองหมวดถึงจะผ่าน แล้วไปแข่งกับเพื่อนได้ อันนี้คือส่วนที่ยาก และอีกหนึ่งอันที่รับวุฒิเหมือนกัน ก็คือตำแหน่ง ตำแหน่งนี้ค่ะ นายร้อยตรวจสอบภายใน ใช้วุฒิปริญญาตรีทางบัญชี หรือทางพาณิชยศาสตร์เหมือนกัน ใครมีวุฒิสามารถสอบได้ เพราะว่ามันจะรับเป็นบุคคลภายนอก สมมุติว่าตอนเนี้ยเราเป็นตำรวจแล้ว สำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่เป็นตำรวจแล้ว เพิ่งเป็นก็ได้ สามารถสอบได้เหมือนกัน เพราะเป็นบุคคลภายนอก ให้น้องมีวุฒิสามารถสอบได้ แต่อันไหนที่เป็นภายในอันนั้นน้องต้องไปดูว่ามีกี่ปีกี่ปีถึงจะสอบได้นะคะ แต่อันเนี้ยสอบได้เลย เพิ่งเป็นมาปีเดียวก็สอบอันนี้ได้ ถ้าใครมีวุฒิตัวนี้นะคะ เกณฑ์เหมือนกัน วิชาเหมือนกัน ทั้งนายร้อยบัญชีและตรวจสอบภายในใช้วุฒิเดียวกัน และการสอบเหมือนกัน หลักเกณฑ์เหมือนกันเลย นี่นะ ก็ภาคกภาคขอเหมือนกัน แบ่งทุกวิชาเหมือนกันเลย แต่มันคนละตำแหน่งกันนะคะ เป็นวุฒิบัญชีทั้งคู่ หรือทางพาณิชยศาสตร์ทั้งคู่นะคะ
หลังจากดูคลิปจบแล้วนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทักพี่ปูไปได้ที่ Facebook Fanpage PumdooZa ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ และก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ